สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Duty Boy พูดแปลกๆแล้วมันแหลกอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอน Richie กันนะ อ๋อ ข้ามตรงนั้นไปแล้วกัน ข้ามตรงแข่งรถไปแล้วกันนะ เพราะลืมอัด แจโด What the fuck man แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ ขอว่าไปหาคิรินแป๊บนึง โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ ไอ้รถสีนั้นเชี่ย เอา โอ้โห ต้องรีเกม กลับมาที่เกมต่อนะครับ เชี่ย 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 เกมแม่งแหลกชิบหาย อุ้ย เหี้ย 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 เอารถไปขายแป๊บนึง คงไม่ขายแม่งเลยเหี้ย ไปบ้านคิริน โอเค มันต้องไปหา Richie ก่อน ขับตัวสุปราไปนี่แหละ ไปหาคิริน ไม่ก็จะเดินไปหารถคันอื่น bro ที่ล่ามีในตาล่า เข้ากำแพงบ้านเต็มๆ ชื่ออยู่ตรงนี้
Three,
อันนี้ผมขอไม่อัดนะครับ
one.
ผมขอ รถคิรินโคตรแรงเลยผมบอกเลย เลี้ยว เย่ได้มา 500 บาท ที่แรกครับ เต็ม นี่รถมันลอยได้หรือเปล่า เหี้ย เกมแหลก เกมแหลก ทางนี้ อย่า บอกว่าอย่าชนดิ นี่ เกมแหลก เกมแหลก อันที่สองอยู่ที่สถานีตำรวจ ไม่ใช่ตรงนี้ อันที่สามนี่ขอเอารถไปดีกว่า นี่ครับ อยู่ตรงออฟฟิศเลยอะ ข้างๆ ใกล้ๆ บ้านแจ็คเลยอะ ใกล้ๆ บ้านหานี่เลยอะ เนี่ย เดินมาแป๊บเดียวเนี่ย เนี่ย บ้านสีน้ำตาลเนี่ยครับ นี่ เข้าไป เอาแฟลชได้ โอเค เดี๋ยว เอาละครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากข้อมูลกูจะเต็มแล้ว ปิดท้ายด้วย RPG แบบเบิ่มๆ